ท่านทั้งหลายจะต้องสร้างเอง บุญจะต้องมี บารมีจะต้องสร้าง ความดีไม่มีซื้อขาย อยากได้ต้องทำเอาเอง คนเราทำดี ดีนี่ติดตัว ทำชั่ว ชั่วนี่ติดตามเราไปทุกหนทุกแห่งเลยนะโยมนะ เกิดมาจนอย่าโทษพ่อแม่ ยามย่ำแย่อย่าโทษดินฟ้า ถึงลำบากอย่าโทษโชคชะตา ทุกข์หนักหนาอย่าโทษเวรกรรม อยากสบายจงอย่าท้อแท้ เหนื่อยแทบแย่ให้อดทนทำ ใครติใครว่าอย่าสนอย่าจำโยม จะสูงหรือต่ำเราลิขิตเอง บุญฟังเข้าทางหู นะ บุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางลมหายใจ บุญกราบ บุญไหว้ บุญถวายเนี่ยเข้าทางฝ่ามือ วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนชีวิต กรรมลิขิตชีวิตเป็นเช่นดังฝัน เอาอะไรเที่ยงแท้แต่ละวัน ล้วนแปรผันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไป อายุที่ได้มาคือเวลาที่เสียไป ชีวิตนี้น้อยนัก ชีวิตนี้สั้นนักอย่าชักช้า